สวัสดี The People ครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่พะเยานะครับ ก็วันนี้พะเยามีอะไรก็พะเยาริมกวานพะเยาเนี่ยก็จะมีเทศกาลดอกไม้เหมือนกันนะครับ ก็เข้ามาสบายๆช่วงเช้าๆนะ ก็เดินเขาเรียก อิ่มไอหนาวม่วนนะแอวม่วนล้ำกวานพะเยานะครับ นี่ที่รู้เพราะว่าอ่านข้างหลังนี้ <laughs> เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ บรรยากาศชิลๆสบายๆสไตล์เก๋งครับ The People ครับพะเยาหวานเจี๊ยบก็บรรยากาศ มาถ่ายรูปถ่ายภาพกันได้ครับ อากาศกำลังดีช่วงเช้าๆนะครับ 23 24 นะครับ กลางคืนเขาก็มีงานนะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ ก็ริมกวานพะเยาบรรยากาศสบายๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกลานนกยุงทองนะฮะ นกยุงไทยนกยุงทองประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆนะครับ อากาศมันเย็นสบายเพราะมันริมน้ำเนาะ นี่นะฮะมาถ่ายรูปกันได้ นี่ฮะ บรรยากาศนะครับริมกวานพะเยาก็มี เทศกาลดอกไม้เหมือนกันอิ่มไอหนาวแอวมะลำกวานพะเยาพะเยาครับ บรรยากาศชิลๆสบายๆสไตล์เก๋งครับ สามารถจอดรถริมๆได้เลย แล้วก็ ทางด้านฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะ ประมาณนี้มาแอวกันได้ ยามค่ำคืนก็มีบรรยากาศนะครับเผื่อใครจะเข้ามามันจะเข้ารถเข้ามาจอดได้แค่นี้ แล้วที่เหลือมันต้องเดินเท้าละ นะครับแอวพะเยาม่วนล้ำครับสบายๆปริมาณน้ำก็กำลังดีอยู่นะครับ นี่นะก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปสวัสดีปีใหม่ 67 นะครับ ก็ใคร ทำการมาก็แอวได้ก็คือนั่นจะเป็นลานตรงนู้นนะครับ ก็จะมีดอกไม้เพิ่มเติม ก็จะมีตุงนะฮะ ให้เดินถ่ายรูปเดินอะไรต่างๆได้ นี่ก็ศูนย์ ดูแลนะครับ ของเทศบาลเมืองพะเยาพะเยานี่ยังเป็นเทศบาลเมืองนะฮะยังไม่ใช่เป็นเทศบาลนครนะครับ บรรยากาศนะครับสบายๆเดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่งเนาะ มีกิจกรรมออกบูธอะไรต่างๆนะครับ ความกว้างใหญ่นะครับ ของกวานพะเยา นะครับหิมกวานพะเยาบรรยากาศดี ช่ำๆนะครับ วิถีชีวิตริมน้ำของ ชาว เมืองพะเยา จังหวัดพะเยานะครับนี่ก็มีลานดนตรีมีอะไรต่างๆพวกครับแอดมินอยู่บริเวณอนุสาวรีย์พ่อขุน งำเมืองนะครับถ้าท่านลองอ่านประวัติดูพ่อขุนงำเมืองก็เป็น เรียกว่าอะไรนะเป็นมิตรสหายของพ่อขุนเมงรายของเชียงราย ครับ บรรยากาศกวานพะเยาด้านหลังนี้ก็ จัดกิจกรรมนะครับอะไรต่างๆของส่วนราชการนะครับ ก็จะแตกต่างไปจากเชียงรายเชียงรายก็จะเป็นของเทศบาลนครก็นครไปอบจ.ก็อบจ.ไปก็แยกกันทำนี่นะครับ นี่นะก็จะเป็นบรรยากาศดอกไม้นะครับอาจจะไม่เช่าเทศกาลดอกไม้ของจังหวัดเชียงรายนะครับแต่ก็มีมุมให้ถ่ายรูป มากมายเหมือนกันนะแน่ๆก็มีทิวลิปแน่ๆครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ ผมอยู่บนบริเวณลานเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะ ลาน อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวพาทุกท่าน วนดูง่ายๆครับ บรรยากาศ สบายๆ ก็มีกำลังดีฮะไม่ต้องเดินเยอะเดินไกลมาก ไปนะฮะเดี๋ยวพาดูวนตอนนี้ก็คือถนนสวยดอกไม้งามริมกวานพะเยาครับ ประมาณนี้ก็ลองมาดูมาสัมผัสกันดูอีก เป็นท่องเที่ยวเมืองรองที่น่าสนใจอีกเมืองหนึ่งนะครับค่าครองชีพค่าอะไรต่างๆก็ยังไม่ถือว่า แพงอะไรนะครับ ประมาณนี้ครับ กวานพะเยานะครับถนนสายดอกไม้งามริมกวานพะเยา ก็มาแอวกันได้นะครับท่องเที่ยวเมืองรองมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆให้ชมกันกลางคืนก็จะได้อีกบรรยากาศก็จะมีแสงมีอะไรต่างๆนะครับ The People ก็จะเยอะขึ้นนะ อันนี้คืออนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองนะครับถ้าเป็นเชียงรายก็พ่อขุนเมงรายนะครับก็ ดูประวัติดูอะไรท่านก็เป็นพระสหายกันนะฮะ ประมาณนี้นะแอลพะเยาม่วนใจครับ นะฮะ เขยเจียงไฮ้ พาแอลตอนนี้เป็นอดีตเขยนะเพราะว่าภรรยาเพิ่ง จากไปนะครับแต่ก็ยังเป็นเขยเชียงรายอยู่เหมือนเดิม ใน หวานเจี๊ยบครับ กาโดยรอบนะครับก็จะมีนี่ฮะมี ผาม นะครับ ก็คือมันที่นั่งนะครับไว้นั่งกินนั่ง เมาท์มอยกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพาชม จุดด้านหลังนะครับ จุดถ่ายรูปอะไรต่างๆ ก็ฟินๆนะฮะ ก็แตกต่างไปจากทางโซนเชียงรายเชียงรายก็จะแน่นไปด้วย ดอกไม้นะครับ อันนี้ก็จะมี background นะครับ เป็น แม่น้ำ ก็คือใหญ่ๆนะครับ เป็นกว๊านพะเยา นะครับ ใหญ่ๆ แล้วก็ นู่นไกลๆก็จะมีภูเขานะครับ นู่น ให้เห็น ก็ปลานะครับมาแหวกว่ายฝูงปลามีนี่ฮะ ปลานิลนะเหมือนปลาเพิ่งปล่อยนะครับ ปลาใหม่ปลาน้อย ประมาณนี้ฮะ ก็บรรยากาศมีกำลัง ขยับขยายนะครับ ทำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เพื่อต้อนรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ในปีนี้ก็หลังเหตุการณ์โควิด ก็ดีนะครับ บรรยากาศดีชิลๆด้วย แล้วก็นั่งสบายเดอะพีเพื่อนพี่พวน ไม่เยอะครับ นะพะเยา หวานเจี๊ยบ ก็ลองมากันดูนะครับ บรรยากาศดี นะแล้วก็ มีจุดนั่งชิลๆช่วงเช้าๆบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมีไข่กระทงกระทะมีอะไรต่างๆให้ นักท่องเที่ยวได้กิน ก็น่าจะได้ไอเดียก่อนเข้าเชียงรายก่อนไปเที่ยวก็แวะมาซะหน่อยนะฮะ เอ้าไปแล้วครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย